เฮ้ เมื่อคืนนี้ไปปาร์ตี้มา ตื่นเช้ามาเจอปัญหาแหวนคับ ตัวบวม ตาห้อย กางเกงคับ ทำยังไงดี ชื่อโค้ชมิกินะคะ เปิดคลับสุขภาพอยู่ที่ตลาดย่าโม เป็นโค้ชสุขภาพมาประมาณ 2 ปีครึ่งแล้ว ดูแลสมาชิกที่คลับอยู่ประมาณ 200-300 คนนะคะ โดยประมาณนะคะ ก็คือสาเหตุนะคะ สาเหตุง่ายๆเลยที่เกิดทำให้เราตัวบวมนะคะ แหวนคับก็คือเราทานโซเดียมในปริมาณที่เยอะเกินไป ที่คลับจะเจอปัญหานี้เยอะมากจากสมาชิกที่ไปหลุดมานะคะ หรือว่าไปสังสรรค์มา การแก้ง่ายๆเลยนะคะ ก็คือตื่นเช้ามาทานอาหารที่มีสารอาหารครบถ้วนนะคะ หรือแก้ปัญหาโดยการดื่มน้ำนะคะ 1 ชั่วโมงต่อ 1 แก้วนะคะ ให้ได้ครบถึง 8 แก้วต่อวันนะคะ หรืออาจจะใครที่มีความสามารถจะดื่มได้ในปริมาณที่เพิ่มจาก 8 แก้วต่อวัน ก็จะดียิ่งขึ้นเลยนะคะ หรือแก้ปัญหาด้วยการทานใยอาหารนะคะ หรือกากอาหารที่ผักผลไม้ที่มีกากใย ยกตัวอย่างเช่นฝรั่งหรือแอปเปิลจะมีกากใยสูงแล้วก็แคลอรี่ต่ำ เป็นทริคง่ายๆเลยสำหรับการลดอาการบวมนะคะ หรือการลดโซเดียมออกจากร่างกายเราง่ายๆนี่เอง ถ้าเกิดใครสนใจนะคะ อยากได้คำแนะนำเพิ่มเติมนะคะ สามารถติดต่อมาได้นะคะ กับมิกิได้เลยที่ 080 722 9482 ค่ะ หรือคอมเมนต์ไว้ใต้ล่างนี้ได้เลยนะคะ แล้วพบกันนะคะ สวัสดีค่ะ